គ្នាល្បត់អើយ គេឲ្យ
ก็สวัสดีแมวบางปอนกรุ๊ปเพจนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องเพจเฟซบุ๊ก ยูทูบนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หัวไฟเทคทีมนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปเอาเจ้ามิตซูนะครับ จอดไว้แบบ 3-4 เดือนแล้วนะครับ ก็จะเอามาออกกำลังกายซะหน่อยนะครับ ก็พอดีเอารถที่ซ่อมเนี่ยไปส่งลูกค้าด้วยนะครับ ก็นี่ลากเทรลเลอร์ตัวนี้มาด้วยนะครับ นี่นะครับ ลากเทรลเลอร์มาด้วย เดี๋ยวจะเข้าไปเอาเจ้ามิตซูนะครับ ใช่ว่าจะใครอันหนึ่งวะ บอกไอ้เรือนัว เกิดสลักเลยบอก สลักรถหนึ่ง ริงบ่ เอามาฝั่งนี้ก็ได้นะ สนิมขึ้นหมดแล้วมั้งครับ ไม่รู้จะสตาร์ทติดไหมครับนี่ จอดจนลืมนะครับ นี่อีกคันนะครับ ลิงลม อันนี้สายพานอะไร รถ ข้อลาก โอ้ ไม่มีสลัก ครับ มันเก็บไปทางนี้ มาดูกันว่าจะติดไหมครับ ไม่รู้เหมือนกัน นิ่มๆ นะครับ โอ้ ในสลักนะ เดี๋ยวไปหาดูสลักก่อนนะครับ ครับ อ๋อ เดี๋ยวยืมสลักตัวนี้ไปก่อนนะครับ ติดไหม เหมือนจะดับนะ โอ้ มัน ผ่าน ผ่าน เกือบผ่านนะ เดี๋ยวเจ้าสิงห์คะนองนานี่จะน้อยใจเอานะครับ จอดไว้นาน ก็คันที่เจ้าไข่ต้มนั้นก็เอาไปปั่นโรงสีนะครับ ก็เลยเทรลเลอร์ตัวนี้ไม่มีรถใส่นะครับ ก็เลยจะเอาตัวนี้ไปใส่ เพื่อได้ขับเล่นนะ ไม่รู้จะพอดีไหม ข้อลากมันนะครับ ก็ทำข้อลากใส่เจ้าไข่ต้มนะ ก็มาเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับ ไม่ถึงนะ แน่น ได้ตำสักหน่อยก็ยังดีนะ โอ้ พอดีไหม พอดีเลยนะครับ <laughs> FC FC ครับ <laughs> มาจากไหน เดี๋ยวอยากได้มิตซูอีกนะนี่ จอดรถแล้วนี่ เดี๋ยวจะขับไปดูน้ำด้วยนะครับ ฝนเมื่อวานนี่ไม่รู้น้ำท่วมข้าวไหมครับนี่ ไปกันเลยนะครับ เป็นไงคันนี้ นายตัวร้ายว่ามันเป็นยังไงเกียร์มัน
เกียร์มันดังนะ มันเกียร์
<laughs> ก็วินหน้านี่ก็ 5 นิ้วนะครับ วินหลังนี่ก็ 6 นิ้วนะครับ ดูมันดำเลยนะ มัน ดับนี้ ได้เพราะ 60 โอ้ น้ำท่วมหมดนะครับนี่ ฝนเมื่อคืนนี่
ใช่ครับ
โอ้ นี่ครับข้าวผมน้ำท่วมมาแล้วนี่ ไม่ได้กินอีกแล้ว น้ำเต็มทุ่งเลยนะครับ ฝนตกวันละนิดวันละนิดนะครับ นี่มันเริ่มสะสมแล้วนะครับ นี่ ไอ้แปลงนี้ก็ให้ควายกินนะครับ นี่ร่อยหรอไปเลยนะ ไหนเราไปดูแมคโครก่อนไหม ใช่ขึ้นไปหมดแล้วว่าแมคโครนี่
มาตั้งกี่กิโล
เหรอ นึกว่าจะได้พาพี่น้องไปดูแมคโครด้วยนะ เห็นจอดทิ้งไว้เป็นปีนะ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เหมือนอยากจะปล่อยหางบิ๊กจิ๋วหนึ่งตัวนะครับ ตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ตัวนั้น ก็เครื่องมันเป็นยันม่า 85 นะครับ เจ้าพลัง แต่เครื่องไว้นะครับ อยากปล่อยหางนะครับ สักหมื่นหน่อยๆ ก็ยังดีนะครับ ก็สภาพสวยนะครับ เป็นหางบิ๊กจิ๋วรุ่นลายเสือ ใช่ลายเสือไหม น่าจะลายเสือนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ บางทีก็จะขายนะครับ โควิดนี่มีอะไรที่บ้านนี่จะเก็บขายหมดเลยนะครับ ก็จะเอาไว้สักกี่คันดีเรา <laughs> เอาไว้สักหนึ่งโหลนะ ก็มันมีหลายคันอยู่นะครับ ก็อยากจะแบ่งขายบ้างนะครับ โอ้ นี่ครับหนองน้ำนะครับ น้ำเริ่มเต็มแล้วนะครับ พาพี่น้องมาดูบรรยากาศบ้านเราบ้างนะ อันนี้ก็ชาวบ้านเขามาหว่านแหนะครับ ปลามันน่าจะออกจากหนองตัวนี้นะครับ นี่ โอ้ เลยจะดงไง โอ้ นี่คนหว่านแหนะครับ ขึ้นมาแล้วบ่ อ๋อ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ รถแมคโครนะครับ นี่จอดไว้ข้างล่างนี่ ในรถ 10 ล้อขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ไปเอาเราไหม <laughs> โอ้ เห็นแต่รอยนะครับ ดีมาเอาขึ้นนะครับ นี่น้ำมันท่วมปากบ่อหมดแล้วนะครับ ถ้า โอ้ นี่ดูระดับน้ำนะครับ ข้างบนนี่ แย่เลยนะครับ โอ้ ตานี่ เห็นอีกแล้วนะ มีสองตานะครับ นี่ ถ่ายเมื่อไหร่เห็นตลอดเลยนะ ไปไหนล่ะ <laughs> ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศค่ำๆ นะครับ หลังฝนตกนะ ก็ที่อื่นฝนตกหรือยังไงก็เม้นมาหน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ